โอเคค่ะก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนเลยนะจ๊ะมีเสียงแล้วนะโอ้ยเล่นไปตั้งสามเกม ไม่รู้เลยนะว่าไม่มีเสียงอ่ะ กราบขออภัยขอโทษขอโพยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับขอโทษจริงๆนะมาวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ช่องพิมรี่สล็อตไลท์นะคะใครยังไม่กดติดตามนะคะกดติดตามให้พิมพ์ด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะมา Tsar Treasures สมบัติ อะไรอะสมบัติพระจันทร์เจ้าค่ะใช่ไหม ไปทุนสองพัน เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานมาก เหมือนอ่าเป็นเกม อะไรนะตุ๊กตารมรุก เป็นเกมไข่ ไข่ตุ๊กตารมรุก มายอดต้องดูนะไม่ใช่อะไรคิดอยากเล่น เอออยากเล่นนะจ๊ะอยากเล่น มีเสียงไปละเนาะมีละล่ะ เล่นไปสามเกม วันนี้นะเล่นไปสามเกม ไม่เปิดเสียงไม่เปิดไมค์สักเกม โอ้ยขออภัยขอโทษเพื่อนๆจริงๆจากใจจากหัวใจจากก้นบึกโอ้ก้นบึก จากก้นบึ้ง ของหัวใจ เออ นะคะ วายมาจ้าได้ตัวแดงตัวเดียวอะไม่มีตัวเข้าอีกอะ สวย จับตัวไปลองดูนะคะเกมนี้ก็โอ้โหเพื่อนๆ น่าจะเล่นแบบไม่ถึงยี่สิบรอบอะ ตั้งแต่ มีเกมนี้มาคิดว่านะ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเลยนะคะ ตุ๊กตาล้มลุก แล้วก็น่ารักดีนะ อืมสีแดงบ่มี ไม่มีต้องลอง เปิดไป วันนี้ก็แบบว่าเล่นเกมในดอกนะเพื่อนๆเนาะโอ้ย พิมพ์เล่นเสร็จหมดแล้วว่าเพื่อนๆก็ไม่เลยไม่รู้ว่าจะแบบว่าจะไปเพิ่มเสียงยังไงแล้วทีนี้โอ้โห เซ็งว่ะอะ ผิดที่เราเองนะยอมรับผิดไปอ่ะ อืมอุบิเหตุจริงๆโอ้ แต่ละมือแต่ละเดทนะคะ บ่ไปอย่างค่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวแจ้งเพื่อนๆนะพรุ่งนี้ช่องพิมรี่สล็อตนะจ๊ะ เราจะกลับมาเจอกันแล้วนะหลังจากที่โดนไปสามเดือน เฮ้ย โอ้ยมันต้องสาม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 ตัวนี่ โอ้ยอ่ะ มีตัวบ่บ่มี แต่ว่าช่องพิมรี่สล็อตซิ่งนะเดี๋ยวเราจะเจอกันนะเที่ยง บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ นะคะพิมรี่สล็อตเราจะเจอกันหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม เออคักบัว ปันนั้นล่ะ ช่องช่องนี้ล่ะ ช่องนี้ล่ะเราจะเจอกันตอนไหนโอ้กะสิบ่แล้วแต่อารมณ์ติบเบิ่งค่ะ นอนดึกก็จะเจอกันนอนเช้าก็จะได้เจอกันละไหมอืมส่วนมากก็จะมาดึกแล้วนะ ช่องพิมรี่สล็อตไลท์นะคะ มีพี่เขาขอ ซื้อฟรีไดโนเสาร์ นะซื้อฟรีไปเรื่อยไดโนเสาร์ bet สิบนะ bet สิบถึง bet ร้อยนะเดี๋ยวพิมไปจัดให้นะคะเออเอาปันนั่น เอาปันนั้นเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวไปจัดพิมรี่สล็อตเลยเออ ฝากกดติดตามด้วยนะพิมรี่สล็อตค่ะ พิมรี่สล็อตซิ่งพิมรี่สล็อตไลท์พิมรี่สล็อตสาขาสองซีซองพอนะป้า สุดยอดเลย มีเยอะไม่ใช่อะไรนะ ถึงเบียน โอ้ มันลงมาได้นะก็เลยมีหลายซองเขียวสวยเอาไม่ได้หรอ คูณแปดไม่ไปเลยอะ ไว คูณแปดบ่ไปอยู่ เหยียบหู อือฮึ พันสองสี่สิบห้าปฏิวัติ ว่ามาว่าตองว่าตองว่าไซว่าไซว่าแซว่าแซว่าซอยว่าซอยว่าทู ว่าซูว่าซา ว่าไซว่าซี เออ โอ้ มันเหมือนจะไม่รอดอยู่นะ เออเหมือนจะไม่รอดนี่ไงไม่รู้นะ แล้วเป็ดร้อยนะทุนมาสองพันอะ เบ็ดซาวเบ็ดสามหนึ่ง ว่าต้องไป หกบาท อืม โอ้ ก็คือเล่นแบบว่าตั้งแต่เที่ยงอะ เที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงนะ แล้วก็โต้อีกนะหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม นะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้คุณนะ ก็ต้องเรียบร้อยคุณแปะมาบอก ก็ต้อง เอา บอได้ เลย ก็จะเล่นแบบ non stop เอาจังสนักคักๆโหดร้ายอยู่นะเนี่ย นะคะ โหดร้ายอยู่นะเนี่ย เออ เล่นต้องไปนะเพื่อนๆ เอา อยากได้สีน้ำเงินน่ะ เอ้ย เห็นเขาว่าเกมนี้ถ้าได้แตกเราก็แตกเอาเรื่องอยู่ปะ ดูเหลือแปดร้อยเอาอะไรมาแตกก่อนพิมพ์ เงินไหล แปดร้อยเอาอย่างมาแตกค่ะทีหลักโอ้ย จะบอกเลยนะโดน โดนคำเตือนทุกวันเลยช่องเนี้ยเออ จริง โดนทุกวันค่ะ ไม่รู้โดนอะไร ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่เราก็ยังเจอกัน โอ้ วีไม่ออกเลยเนาะ ออกยากมากกับเพื่อนๆ วีออกยากมากค่ะ โต วีไม่ออกเลยที่รัก โดโดดะดะโดดะโด เออ อารวาต้องไป จักรพรรดิก็ยังไม่ได้เล่น โอ้อ่านทุกวันก็ยังไม่เล่นอ่ะเดี๋ยวสัญญาสัญญิงสัญญาไปก่อนนะ เออคูณห้ามา scatter ดุน เจ็ดดู เอามาละต้องปวดต้องสวยเอามาละต้องปวดต้องสวยต้องปวดต้องสวยมาเลยค่ะดอกนี้ปื้อพอดีว่า สิบโมน เบ็ดสามสิบแล้วซื้อเหลือสี่ร้อย เหลือสี่ร้อยที่รักว่ามา หก เออไว้ หกบาท ตัวตันละตัวตันตัวตองนี่อ่ะ สาม แปดสี่แดง ไม่ได้เลย เก้าสิบค่ะ โอ้ฟรีเกมก็ไม่ค่อยจะจ่ายเท่าไหร่เลยอ่ะเพื่อนๆเอามาละ เห็นปะ ไม่ได้เลยอ่ะ คูณไป อ่า คูณไป คูณแปดไปอีกไหมนะตัวเขียวอะ เรียบร้อย ตัวเขียวคูณสิบห้ามาน้ำเงิน น้ำเงินเฮ้ย เจ็ดตู้ ได้ปะ พันเอามาและเว้ยโอ้ my god เจ็ดพันเอามาและเว้ย เจ็ดตู้สีน้ำเงินนะ เขียวได้อีก เขียวได้อีกเขียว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 น้ำเงิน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 เขียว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 น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน มา ได้ปะไม่ได้ พูดเยอะเลยอะ เจ็ดพัน เปรี้ยง เจ็ดพันมาเปรี้ยง โอ้โห เจ็ดพันมาเปี้ยงเอามาละเว้ย ป้า ไส้ไหลปวดไหลไส้ไหลไปที่รัก เอกมาแบบอือหือเอามาสิจ้า เก้าพันก็อีกเก้าสิบเก้า โอ้โหขึ้นหมื่นเนี่ยพิมพ์หน่อยก็ไม่ได้นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบห้าบาท อุ้ย เก้าพันหกร้อยสามสิบเอามาละเว้ยเอามาละว่า ปืนต่อดูไหม ลองวัดไปดิ เออตัวต้องไปเลยเบ็ดสามสิบแต่มันเจ็ดพันกว่าเนี่ยเก้าพันกว่าที่รัก อู้ ลองบืนดูดิ มากำไรมาได้แปดพันนะคะแปดพันนะจ๊ะ โอ้โห จัดว่าเด็ด จัดว่า ตัวต้องจัดว่า เอาเรื่อง หกสี่ คูณสามไม่มีตัวจ้ะ เอ้ยเดี๋ยวก็ลองไปดูนะเอ้ยมันแตกเยอะมากเลยอะอยากเข้าฟรีอีกเลยอะเพื่อนๆแต่บอกล้าซื้อฟรีเด้เพื่อนมันบ่แตก เงินไหล เอ้ยปัวปะละปัวปะปะโตงน่ะ หนึ่งเก้าสองเอามาระเบิดนะ วายไม่เข้า เอาเรื่องอะ คอยวัดไปคอยวัดไปคอยวัดไปไปเดี๋ยวเนาะอืม หก สาม ถ้าฟรีเข้าก็จะดีนะ โอ้ยไปเข้าไกลจัง เข้าไกลจังเลย โอ้โห อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันนะช่องพิมรี่สล็อตซิ่งนะคะตั้งแต่เที่ยง บ่ายหนึ่ง บ่ายสอง บ่ายสาม บ่ายสี่ ใช่ปะ แล้วก็พิมรี่สล็อตหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม เออพิมรี่สล็อตไลฟ์กี่โมงดีแล้วแต่ถ้านอนไม่หลับก็จะมาเล่นถ้านอนหลับก็ไม่เล่น โอ้ส่วนมากก็จะมาเล่นอยู่แล้วไหมนอนดึกจะตายพิมพ์อะ เออ เล่นแบบว่า all day all night all time every day every night every everything jingle bell นะคะ เอาคักๆไปละ สิบสอง บึ้ย บึ้ย ตัวตอง โตะ ไม่น่ารอดเลยนะ มันไปโตกันสิเข้าลงดักด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆค่ะ เมื่อน่าจะหมื่นหนึ่งแล้วก็เลิกเนาะ เล่นต่อไปเอาอีกร้อยสามสิบสี่บาทอะ เบสสามสิบจะเพิ่มเม็ดปิมก็ไม่กล้าเลยนะ โอ้ย มันก็ปัวอยู่ เออ ยี่สิบมาดิเออพอ โอ้ยถ้าเกิดว่าถอนหมื่นหนึ่งก็ได้ตั้งแปดพันเลยนะ เจ็ดพันก็กำไรแล้ววะเอาโอ้แต่ความบัวมันแตกแรงมากเลยนะเพื่อนค่ะว้ายก็เอาเรื่องเอาลงเด้อค่ะว่าไปตัวแล้ว นะคะลองดูนะคะอุ้ยเวลาเกมนี้ ฟรีเกมแต่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนาะ ก็ตัวตาตัวเติงนะคะไปไปต่อแล้วนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พิมพ์ด้วยนะคะใครอยากขอเกมอย่าลืมคอมเมนต์มานะส่วนพี่ที่ขอเกมไดโนเสาร์เดี๋ยวพรุ่งนี้พิมพ์ไปจัดให้นะคะช่องพิมรี่สล็อตนะจ๊ะไปเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย